สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและ Chairatchakarn Channel ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ Chairatchakarn กรุงเทพค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมารีวิวรถบรรทุก 6 ล้อใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น FG8JR1A ค่ะ รุ่นยอดฮิต ยอดนิยม เดี๋ยวตามอาจิมาดูตัวรถกันเลยค่ะ มาในส่วนของหน้ารถกันบ้างค่ะ ในตัวรุ่น FG8JR1A คันนี้ค่ะ นี่มาพร้อมกับกระจังหน้าค่ะ ที่เป็นรูปโฉมแบบใหม่ในตัว MY21 ค่ะ นี่ค่ะ กับกระจังหน้าสีขาวค่ะ ดูหรูหราน่าใช้มากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟด้านหน้าตัวรถค่ะ แล้วก็ไฟ daylight ด้านหน้าค่ะ ในตัว MY21 นี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เขาได้ทำการติดกล้องหน้ารถมาให้ด้วยติดตั้งจากโรงงานมาเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของถังน้ำมันค่ะ ถังน้ำมันขนาดใหญ่เพื่อทำให้เราบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางระยะทางไกลๆค่ะ มาต่อกันที่ฝั่งด้านหน้าด้านนี้เลยค่ะ กับแบตเตอรี่ค่ะ 2 ลูกขนาด 12 โวลต์ค่ะ ให้ความจุแบบนี้ได้เลย แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะมาส่วนของด้านหน้าของยางกันบ้างค่ะ ล้อยางขนาดใหญ่ของ Bridgestone ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางเรเดียนค่ะ เพื่อช่วยในการเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ มาดูในส่วนของตู้ปีกนกด้านหลังตรงนี้ค่ะ ในตัวรุ่นของ FG8JR1A ค่ะ ตัวรุ่นนี้จะบอกว่าสะดวกสบายใช้งานง่าย และที่สำคัญค่ะ ยังได้ถูกติดตั้งมาจากโรงงานตามมาตรฐานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการเปิดตัวตู้ปีกนกกันเลยค่ะ ตู้ปีกนกใบนี้ค่ะ จะบอกว่าเปิดการใช้งานง่ายมากๆเลยสำหรับผู้หญิงอย่างเราก็สามารถเปิดการใช้งานง่ายค่ะ นี่เลยค่ะ เพียงแค่เรากดปุ่มด้านบนค่ะ สามารถกดได้แบบนี้เลย เพียงแค่ใช้นิ้วเดียวสัมผัสค่ะ จะบอกว่าในส่วนของตู้ปีกนกแบบนี้ค่ะ ที่เปิดได้ง่ายสะดวกสบายแบบนี้ เพื่อสำหรับพื้นที่ใช้งานที่มีค่อนข้างจำกัดค่ะ สะดวกสบายแล้วก็ไม่กีดขวางการใช้งานของเราได้เลยนี่ใช้งานง่ายแบบนี้ค่ะ และในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้เราก็สามารถยกลงเปิดปิดได้อย่างสะดวกเหมือนกัน เดี๋ยวจิสาธิตให้ดูเลยกับนี่ค่ะ เราก็ดึงตัวเปิดลงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ที่บอกว่าเปิดปิดง่าย เขามีตัวช่วยในการดันขึ้นและปิดลงแบบนี้ค่ะ ช่วยผ่อนแรงให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น เบาๆค่ะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ เพียงดันไปแบบนี้ แล้วก็ปิดตัวล็อกด้านบนแบบนี้ได้สบายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจิอยู่ภายในตัวห้องโดยสารค่ะ สิ่งแรกที่อาจิจะให้ดูค่ะกับนี่ค่ะ ตัวระบบ GPS หรือเครื่องรูดบัตรค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวระบบของ Hino Connect นั่นเองค่ะ ก็จะดูในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราการสิ้นเปลือง ดูตรวจสอบหารถของเราค่ะว่าเดินทางไปในจังหวัดไหนแล้วอะไรแบบนี้สามารถใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นเบาะที่อาจินั่งอยู่ที่เขาเรียกกันเป็นเบาะถุงลมนั่นเองค่ะ สามารถรับน้ำหนักของผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนหรือเบาแค่ไหนตัวนี้สามารถซับให้เราได้ค่ะ นอกจากในรุ่น FG8JR ค่ะ ที่ทุกท่านได้รับชมไปแล้วค่ะ วันนี้ทาง Chairatchakarn ของเราค่ะ ยังมีอีกหลายรุ่นค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อตามความต้องการ การใช้งานความเหมาะสมได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ยังมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษค่ะ เริ่มต้นค่ะ ฟรีดาวน์ค่ะ ทุกรุ่นทุกขนาดค่ะ ผ่อนสบายๆเพียง 72 งวดค่ะ และที่สำคัญค่ะ ยังได้รับดอกเบี้ยต่ำมาก รับรองถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ ในตัวรถของฮีโน่ Chairatchakarn ค่ะ สามารถทัก inbox มาได้ที่เพจฮีโน่ Chairatchakarn กรุงเทพค่ะ หรือติดต่อเข้ามาได้ที่ 02-182-9999 ค่ะ หรือ add ไลน์มาได้ที่ค่ะฮีโน่แชปค่ะ ตามด้านล่างได้เลยค่ะ หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบในตัวฮีโน่ของทาง Chairatchakarn ค่ะ วันนี้อาจีขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกับอาจีใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ